สวัสดีครับคุณเอกนัฏครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับคุณไบร์ทครับสวัสดีครับ
ตรวจสอบหรือยังครับ ยี่สิบเอ็ด สสกับหนังสือถึงนายกให้เปลี่ยนรัฐมนตรีของพรรคทั้งหมดเลย ให้เหตุผลการทำงานไม่ตอบสนองความคาดหวังประชาชนรวมถึงเรื่องมีคดีความถูกตรวจสอบอยู่ตรวจสอบหรือยังคุณขิง
โอ้เขียนด่าผมหนักเลยครับ
ฮะ
ว่าผมไม่มีความรู้ผมไม่มีความสามารถผมขาดจริยธรรมนะครับลงนามคนแรกเลยคุณสุชาติชมกลิ่น
อืม
ซึ่งก็พาดพิงไปถึงรัฐมนตรีของรวมไทยสร้างชาติทุกคนรวมถึงคุณสุชาติชมกลิ่นด้วยนะครับ
ครับ
ผมว่าจริงๆควรจะถามท่านว่าท่านได้อ่านข้อความที่ท่านเขียนขึ้นท่านได้ใครเป็นคนเขียนแล้วท่านได้อ่านข้อความที่ท่านเซ็นหรือยัง
อืม ฮะ อืม
ว่าอันนี้เหมือนเป็นการประจานตัวเองนะครับเพราะว่า
อืมอืม
มันเป็นการพาดพิงถึงรัฐมนตรีทุกคนนะครับแต่เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยมีสสหลายคนที่ลายเซ็นปรากฏอยู่บนเอกสารก็โทรมาปฏิเสธกับผมว่าไม่เป็นความจริง
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็มีการโพสต์นะครับสู่สาธารณะเพราะเรื่องแบบนี้ทำให้เขาเสียหาย
อืม
นะฮะเช่นสสชุมพรทั้งสามคนตอนนี้ลงข้อความหมดแล้วครับทั้งลงทั้งแชร์กัน
เออ ครับ
นะครับเพราะเขาในพื้นที่เขาเนี่ยในจังหวัดชุมพรก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ในการที่ถูกกล่าวอ้างว่ามีการลายเซ็นมาในเอกสารที่มีข้อความแบบนี้
อืม ครับ
นะครับเพราะเป็นข้อความที่มันมันผิดปกติมากครับทำหนังสือถึงนายกขอให้ปรับรัฐมนตรีพรรคตัวเอง
อืม อืม
แต่ผมนะครับพี่ยุทธคุณไบร์ทผมเตรียม
ครับ
ค่ะ
เตรียมตัวเตรียมใจไว้อยู่แล้วครับผมรู้ว่าการทำงานของเราเนี่ยเราต้องเผชิญอยู่กับอะไร
อืม
นะครับแล้วผมก็เข้าใจว่าท่านหัวหน้าเองท่านพีรพันธ์ก็เตรียมใจไว้เหมือนกันครับ
อืม
เราทำงานหนักเนี่ยบางทีเราไปเหยียบเท้าพวกทุนเทาบ้างผู้มีอำนาจบ้างผู้มีอิทธิพลบ้าง
อืม
มันก็เป็นเรื่องปกติครับมันก็คงมีความพยายามที่จะปลุกปั่นแล้วก็สร้างสถานการณ์เหมือนมันมีความขัดแย้งในพรรคและอ้างเหตุอ้างสถานการณ์นี้ในการที่จะขอปรับครม.แต่เป้าหมายหลักก็คือเตะทั้งหัวหน้ากับผมออกไปก็แค่นั้นเอง
อืม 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 อ่า อ่าตกลงรวมไทยสร้างชาติตอนนี้มีกี่คนโควต้าเนี่ยไม่ใช่โควต้าที่มีเป็นรัฐมนตรีอยู่ มีคุณพีรพันธ์ถูกไหมมีคุณเอกนัฏนะ
ถูกต้องครับ
มีคุณสุชาติชมกลิ่นพลเอกณัฐพงษ์นี่นับไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ณัฐพลก็ต้องนับครับต้องนับนับครับเพราะว่าตอนครั้งสุดท้ายที่เราส่งชื่อไปเป็นมติของกรรมการบริหารพรรคได้ส่งชื่อ
อืม
ท่านพลเอกณัฐพลไปด้วยครับและท่านก็เป็นสมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยครับ
อ่าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ก็ถือว่าเป็นของรวมไทยสร้างชาตินะสี่คนถูกไหม
ถูกต้องครับ
ในหนังสือนี้เนี่ยเขาให้ปรับทุกคนก็หมายถึงปรับสี่คนนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าตามตามเนื้อความในนั้นนะครับ
อืม
แล้วไปดูแต่ผมตั้งข้อสังเกตนี้ครับพี่ยุทธ
อืม
พี่ยุทธไปดูลายเซ็นสิครับแปลกๆไหมครับ
ฮะ ยังไง
ลายเซ็นบางคนก็ไม่เหมือนกับลายเซ็นที่ใช้จริงแม้กระทั่งคุณสุชาติเองเนี่ยเมื่อวานเห็นมีคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
อืม ว่า
ลายเซ็นไม่ค่อยเหมือนจริง
อืม
ไม่ค่อยเหมือนที่ใช้จริงไม่ค่อยเหมือนที่ใช้ในเวลาเซ็นหนังสือราชการ
อืม
แล้วสสท่านผู้ทรงเกียรติหลายคนเนี่ยทำไมเซ็นแบบเหมือนเด็กอนุบาลนะครับ
อืม
พอพานตัวเดียวบ้างชอช้างตัวเดียวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เป็นตัวอักษรตัวนำตัวเดียวมันก็แปลกๆว่าตกลงเอกสารที่ที่อ้างว่าเป็นลายเซ็นเนี่ยซึ่งขาดออกจากตัว เอกสารที่เป็นเนื้อความนะครับเป็นเนื้อความสองหน้าแล้วก็แยกลายเซ็นออกมาเป็นหน้าหนึ่ง
อืม อืมอืม ใช่
ก็ที่ที่คุยกับผมเนี่ยแล้วที่ประกาศออกมาเขาก็งงว่า
อืม
เขาไม่เคยเซ็นรับรองเอกสารที่มีเนื้อความมีใจความแบบนี้เลย
อืม
ไม่เคยเลยไม่รู้มาจากไหนยังไง
คือปกติเอก
นะครับอาจจะเคยไปเซ็น
อืม
ในห้องประชุมหรืออะไรหรือมีการเอาลายเซ็นจากหลายที่มาประกอบกันอยู่ในหน้าเดียวหรือเปล่า
อืม
แล้วก็เอามาใส่ในบัญชีท้ายแต่ไม่มีความต่อเนื่องของเอกสารเลยครับไปดูไปดูมันผิดปกติมากครับเอกสารฉบับนี้
อืม อืม อ่าปกติแนบท้ายเนี่ยอ่าเวลาก็ลายเซ็นเขาจะไม่ทำแนบท้ายลายเซ็นก็คือจดหมายจบหน้าครึ่งปุ๊บก็จะต่อไปไล่ไล่ไล่ไปถูกไหม
ถูกต้องเลยครับ
อันนี้
พื้นที่มันก็มีนี่ครับพี่สรยุทธสังเกตไหมครับพื้นที่ก็มีครับ
ใช่ หน้าที่สองครึ่งหน้า อืม
ทำไมต้องเอาไปประกอบเป็นบัญชีแนบท้ายแล้วในบัญชีแนบท้ายเนี่ยนะครับมันก็มีลักษณะคล้ายๆเอาหลายลายเซ็นมาประกอบกัน
อืม อืม
แล้วคนที่มีชื่อที่มีลายเซ็นอยู่ตรงนั้นก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่เคยเซ็นเอกสารที่มีข้อความแบบนี้นะครับแล้วแล้วลายเซ็นของหลายคนก็แปลกๆเป็นการเซ็นใช้ตัวอักษรย่อตัวนำตัวเดียว
อืม อืม
แล้วหลายคนที่อยู่ในรายชื่อเนี่ยก็โทรมาคุยกับผมเมื่อวานว่า
อืม
ไม่เป็นความจริงและแม้กระทั่งคุณสุชาติเองที่เซ็นเป็นคนแรกเนี่ย
อืม ครับ ฮะ
ถ้าได้อ่านอ่านเนื้อความในจดหมายเนี่ยมันเป็นการต่อว่าประจานตัวเองนะครับว่าไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถแล้วก็ขาดจริยธรรมได้อ่านแล้วก็ได้เซ็นรับรองในเนื้อความแบบนั้นจริงหรือไม่
อืม <laughs>
ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วแล้วมากล่าวหาผมอีก
อืม
ผมผมก็ต้องถามว่าคนที่คิดแบบนั้นเนี่ยถ้าเหตุผลของการที่จะไปปรับคณะรัฐมนตรี
อืม
ในส่วนของรวมไทยสร้างชาติเป็นเรื่องความรู้ความสามารถหรือขาดจริยธรรมเนี่ย
อืม เออ
ผมก็ยินดีสู้นะครับ
อืม
ก็จะให้เราเราก็ตั้งใจเวลาส่งชื่อไปก็เป็นไปตาม เงื่อนไขแบบนี้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่เอาพวกมากตกลงจะใช้พวกมากหรือจะเอาเป็นความรู้ความสามารถหรือขาดจริยธรรม
อืม อืมอืมอ่ะคุณ
มันมันแปลกอะครับ
อ่ะคุณคุณเอกนัฏมีคดีอยู่ในปปชกกตไหม
มันมันแปลกมันย้อนแย้งครับ อ่าไปดูสิครับมีคดีปปชไหมกี่เรื่องนะครับกี่เรื่องเรื่องอะไรบ้างถูกกล่าวหาเรื่องอะไรบ้างความรู้ความสามารถเนี่ยคืออะไรผลงานคืออะไรนะครับที่ผ่านมาได้ทำงานอะไรบ้างให้กับประเทศชาติ
อืม อืม
เออก็มาถ้ามาถกกันในเรื่องนี้ไม่ปฏิเสธเลยครับแต่มันแปลกไงครับ
อืม อืม
แล้วแล้วแล้ว ก็ผมก็ถามว่าได้อ่านหรือเปล่าเพราะในใจความเนี่ยเนื้อความเขาพาดพิงถึงรัฐมนตรีทุกคนรวมถึงคุณสุชาติด้วยแล้วลายเซ็นท่านก็อยู่ในนั้น
ไอ้ลายเซ็นคุณสุชาติเนี่ยใช่ไหมคุ้นบ้างไหม
ผมผมเห็นมีโพสต์หนึ่งเมื่อวานบอกว่าลายเซ็นเนี้ย ไม่ตรงกับลายเซ็นที่ท่านใช้เวลาท่านเซ็นเอกสารราชการมีคนบอกว่าแบบนั้นอันนี้ผมว่าก็ต้องไปสืบค้นกันต่อไป
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่า
อ่าลายเซ็นคุณสุชาติหาไม่ยากเอกสารตอนเป็นรัฐมนตรีแรงงานมันมีคนเป็นรัฐมนตรีมาหาลายเซ็นได้
มีครับมีครับแต่แต่พี่ยุทธครับ ผมเอาง่ายๆนะครับ
นี่ไง
ไม่งั้นเดี๋ยวเหมือนตอนที่ผมไปสอบเหล็กสตงจำได้ไหมครับที่เจ้าหน้าที่บอกว่า
เอา
เอาเอาเอาออกมาทั้งล็อตเนี่ย
อืม
ชิ้นหนึ่งผิดแต่ส่วนใหญ่ยังผ่านนะ
อืม
ผมตั้งข้อสังเกตง่ายๆครับเอกสารฉบับไหนฉบับหนึ่งเนี่ยผิดสักจุดสองจุดมันก็มันก็เป็นเท็จทั้งทั้งใบแล้วล่ะครับถ้าในลายเซ็นเนี่ยในยี่สิบเอ็ดลายเซ็นเนี่ย
อ่า อืม
ถึงจุดนี้แล้วผมว่าเดี๋ยวจะมีออกมาอีกนะครับสามคนแล้วครับที่ออกมาปฏิเสธว่ามันไม่เป็นความจริง
อ้าวลายเซ็นก่อนตอนนี้คุณขิงอ่าผมขึ้นดูหน้าจอลายเซ็นคุณสุชาติเนี่ย
เพราะฉะนั้น ครับผม ครับ
มีที่เห็นในลายเซ็นมันเหมือนเขียนตัวเขียน ตอนที่
ครับ
ลงรายชื่อเมื่อสิบเก้าสิงหาปีหกห้าหรือหกสี่ไม่เหมือน
ครับ เหมือนไหมครับผมผมไม่เห็นหน้าจอแต่ว่าต้องถามพี่ยุทธว่าเหมือนไหมครับ
อีกครั้งอีกครั้งตอบ ไม่เหมือน
ไม่เหมือนอ่าผมก็ตั้งข้อสังเกตว่า แล้วมันคืออะไร แล้วเจตนาของคนที่ปล่อยข่าวนี้มาเมื่อคืนเนี่ยในช่วงข้ามคืนเนี่ย
อืม อืม
โดยที่ผมเองเนี่ยถ้าเขามีการไปยื่นกับท่านนายกจริงเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วข่าวอันเนี้ยมันยังเป็นความลับอยู่เลยเพราะยังไม่มีทีมท่านนายกออกมาเปิดเผยเนี่ย
อืม
นะครับแต่มีการส่งให้สื่อก่อนเนี่ยมันเจตนาคืออะไร นะฮะผมถึงบอกเลยครับว่า
หรือหรือฝั่งคุณสุชาติอาจจะไม่ได้ทำอาจจะมีมือที่สามปล่อยขึ้นมาเป็นไปได้ไหม
อันนี้ต้องให้คุณสุชาติยืนยัน
อืม
เพราะผมตัวผมไม่มีลายเซ็นอยู่ในเอกสารฉบับนี้แต่คุณสุชาติมีและผมคิดว่าทุกคนที่อยู่ในเอกสารฉบับนี้ก็ต้องออกมาชี้แจงเพราะเพราะเพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับในการที่เอาชื่อคุณเนี่ยลายเซ็นคุณไปแอบอ้าง
อืม อ่า อืม
แล้วส่งส่งถ้ามีการส่งเอกสารถึงนายกรัฐมนตรีจริงนี่ผมคิดว่าเป็นเรื่องซีเรียสนะครับแล้วแถมเนี่ยมีเป็นการก้าวก่ายเข้ามาในกิจการของพรรคการเมืองของรวมไทยสร้างชาติอีกว่า
อืม อืม
จะขอให้ใช้อำนาจนายกมาปลดรัฐมนตรีทั้งหมดเลยของพรรครวมไทยสร้างชาติ
อืมอืม
รวมไปถึงคุณสุชาติที่เป็นรัฐมนตรีด้วย
อืม
อันนี้ผมว่ามันพิสดารผิดแปลกมากครับไม่รู้ว่าที่ที่เขาทำออกมาแบบนี้เขาคิดดีหรือยังแต่อย่างที่ผมบอกไงครับมันผมไม่เซอร์ไพรส์ครับ
อืม
เพราะว่างานที่ผมทำอยู่เนี่ยผมรู้ว่าผมไป ถ้าภาษาชาวบ้านคือไปเหยียบตีนหลายคนนะครับ ผมรู้ครับ
อืมอืม
เป็นเป็นปกติครับต้องโดนแบบนี้อยู่แล้วครับแล้วหลายเรื่องเนี่ยผมผมไม่ยอมหักครับเอ้ยผมไม่ยอมงอครับผมยอมหักดีกว่า
เออ อืม อืม อ่ะ
ผมยอมหักผมไม่ยอมงอดีกว่า
เมื่อวาน อ่าเข้าใจคือคุณเอกนัฏเคยพูดว่ามีถึงขนาดขู่ฆ่ารัฐมนตรีผมจำได้ในสภาถูกไหม
ก็อันนี้ผมเคยพูดในสภาว่ามีการลงขันกันไม่ถึงขั้นขู่ฆ่าแต่ว่าจะลงขันกันเพื่อที่จะปลดรัฐมนตรี
อืมอืม เออ อ๋ออ๋อ
นะครับแล้วผมว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากตั้งแต่ตึกถล่มหลายคนก็เห็นข้อเท็จจริงว่าพฤติกรรมของกลุ่มบริษัทที่ผมไปจัดการเนี่ยแม้กระทั่งเมื่อเช้านี้เองพี่ยุทธก็นำเสนอข่าว
อ่า อืม ครับ
นะครับล้อยางที่ผมไปจับเนี่ยของเถื่อนเนี่ยมูลค่าแค่ล็อตเดียวที่ผมไปเจอเนี่ย
อืม ครับ อ่า
นะฮะ เจ็ดหมื่นห้าพัน เส้นมูลค่าไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านนะครับ
อืมอืม
แล้วไอ้เตา ไอ เอฟ ที่ผมจะยกเลิกอะครับถ้ายกเลิกไปเสร็จเนี่ย
อืมเออ
ประโยชน์ของเขาที่หายไปเนี่ยปีหนึ่งหลายหมื่นล้านครับ
เตา ไอเอฟ
ไม่ไม่แปลกเลยครับ
ที่ที่ ที่จีนเขาเลิกใช้วิธีนี้แล้วเพราะมันไม่นิ่งเรื่องมาตรฐานแต่เมืองไทยยังใช้อยู่คุณเอกนัฏก็เลยมาสั่งให้ยกเลิกไปซะถูกไหม
ว่าจะอยู่เบื้องหลังขบวนการแบบนี้ ใช่ครับ ถูกต้องครับที่ผ่านมาเนี่ยผมเรียกคณะกรรมการมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมให้มีการประชุมถี่ที่สุดมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยครับภายในเดือนเดียวประชุมสามรอบรอบที่สี่เนี่ยคาดว่าจะมีมติในการยกเลิกเตา
อืม อืม อืม
ไอ เอฟ ไปแล้วครับก็
อืมอืม
ก็ปิดสวิตช์พวกเตา ไอ เอฟ ที่บริษัทเหล็กผลิตเหล็กไม่ได้มาตรฐาน
อืม
ทำอยู่ในประเทศไทยนะครับซึ่งมีส่วนแบ่งการตลาดสูงสุดนะครับประมาณเกิน
อืมอืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับแล้วทำให้ธุรกิจเหล็กของคนไทยตายหมดครับ
อ่า อ่า
แต่ผลประโยชน์เขารวมกันเนี่ยปีหนึ่งหลายหมื่นล้านครับนี่แค่เหล็กนะครับผมจับกากอุตสาหกรรมด้วยผมจับล้อยางด้วยผมจับสายไฟด้วยผมจับหมดนะครับ
อ่า เอา
พวกทุนเทาทุนผิดกฎหมายสีดำสีเทาผมจับหมดนะครับแล้วผมไม่กลัวด้วยนะครับ
เข้าใจ เข้าใจเห็นเห็นความ เห็นความมุ่งมั่นตรงนี้คุณคุณขิงผมเห็นความมุ่งมั่นอยู่เห็นข่าวเห็นความสำคัญ
ไม่ต้องมามา ครับ มาใช้วิธีแบบนี้ผมไม่กลัวครับพี่ยุทธผมบอกเลยผมประกาศไปเลยผมไม่กลัวแล้วผมผมไม่หยุดจนกว่าจะสุดซอยผมไม่กลัวหรอกไม่ต้องมาใช้วิธีแบบนี้มามาปลุกปั่นด้วยเอาเอกสารปลอมๆแบบนี้แล้วมาบิดเบือนข้อเท็จจริงมันมันไม่ใช่อะครับ
ฮะ อืม อ่าเมื่อวานที่ใครติดต่อมาสสชุมพรติดต่อมาครบทั้งสามคนไหม
ทั้งสามคนครับครบครับ
มีคนอื่นอีกไหมที่ติดต่อมาเอาเท่าที่บอกได้
มีครับมีที่คุยกันก็ผมจำได้ว่ามีคุณคุณวลีอีกนะครับ
คุณอะไรนะฮะ
คุณวลีราชบุรีก็คุยกันอยู่
ราชบุรีคุณกุลกุลบดีถูกไหมคุณวลีนะ
อ่า ใช่ใช่ครับใช่ครับอย่างน้อยเนี่ยมีสี่คนละนะครับแล้วผมเข้าใจว่ามีหลายคนที่เช้านี้กำลังทยอยคือเมื่อคืนมันดึกมาก
อืม อืม
เดิมทีผมก็คุยกับคุณวิชัยคนเดียวแต่เขาบอกเขามั่นใจได้เลยตอบแทนเพื่อนเขาได้เลยเพราะ
อืม อืม
ชุมพรก็ไปไหนเขาก็ไปด้วยกันก็ผมไม่เคยมีเซ็นเอกสารแบบนี้แน่นอน
ครับ
พอตอนเช้าเนี่ยท่านสสลูกช้างท่านสสสันก็มีการแชร์
อืม
ลูกช้างลูกหมีด้วยท่านสสลูกหมีก็แชร์ข้อความของท่านสสวิชัยนะครับแล้วก็มีหลายคนก็กำลังคุยกันอยู่
อ่า อ่า ครับ
นะครับแต่เขาก็งงๆเหมือนกันเขาก็หลายคนเขาก็กลัวครับว่าเอ๊ะมันจะถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างคดีหรือทำอะไรหรือไม่เขาก็ต้องระมัดระวังในการชี้แจงตอบเหมือนกันแต่ว่าหลายคนเนี่ยมันกระทบมากครับกลับไปถึงพื้นที่โดนด่าเลย
อืม อืม
หรือในในเวลาที่ประเทศประสบกับปัญหาครับ
อืม
พี่ยุทธคุณไปมันใช่เวลาหรือมาทำแบบนี้
ครับ
ใช่เวลาเหรอครับเราเรามีปัญหากับการเจรจาเรื่องภาษี reciprocal tax
อืม
กับสหรัฐอเมริกาเรามีปัญหาเรื่องชายแดนกับเขมร
อืม ครับ
ในบ้านเรามีประเด็นปัญหาอีกเยอะแยะมากมายท่านรัฐมนตรีพีรพันธ์กำลัง
เรื่องทุนจีนทุนจีนทุนเทาเอาทุนจีนที่ดีๆก็ไม่ไปว่าเขา
จัดการเรื่องผูก ทุน พลังงานผมทุนเทา
อืม อืม
ผมปราบอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญ
อืม
นะครับกำลังวันนี้ยังไปเปิดตู้ที่ท่าเรือกรุงเทพเลยครับ
อืมอืม
ขยะอุตสาหกรรมลักลอบนำเข้าประเทศเนี่ยยังทำอยู่เลยครับ
เออ เออ
มันใช่เวลามา มามาทำกันแบบนี้เหรอครับ
คุยกับคุณสุชาติไหมคุณ
แล้วมาตั้งมาด่ากันว่า
อืม
อันนี้มันคือมารยาททางการเมืองมันก็มีนะครับแต่อันนี้ผมว่ามันมันเกินมารยาทถ้าเป็นความจริงเนี่ย
อืม อืม
แล้วมาตั้งข้อหาว่าขาดความรู้ขาดความสามารถที่สำคัญที่สุดด่าว่าผมขาดจริยธรรม ผมขาดจริยธรรมตรงไหนครับ
อืม อ่าเข้าใจเขาอาจจะเขาเขียนรวม
ซึ่งอันนี้ผมผมถึงบอกว่าถ้าจริงนะเขาเซ็นจริงนะใช่ไหมครับแล้วเขาเขาบอกว่าอยากให้พรรคเนี่ยพิจารณารัฐมนตรีจากความรู้ความสามารถและจริยธรรมนะ
ๆอ่า อืม อ่า
เอาผมรับคำท้าเลย
อืม
เอาไหมครับเออมาคุยกันดีเบตกันต่อหน้า
อืม
มาในรายการพิยุทธยังได้เลยครับมาแสดงวิสัยทัศน์กันไหมครับ
อืมอืมอืม อืม
ว่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมระหว่างผมกับคุณสุชาติเนี่ยเอาแบบไหนเอาผมผมก็กล้าเอาเอาแบบเปิดเผยครับให้มันชัดเจนให้มันโปร่งใสดีที่สุดไหมครับ
อืม ไปทำไมไปคิดว่าเขาอยากเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเหรอคุณขิง
ผมผมไม่ได้คิดแบบนั้นแต่ลายลายเซ็นเนี่ยเขาโผล่อยู่ลายเซ็นแรกเลย
อืม
แล้วก็มีข่าวออกมาเยอะแล้วเขาก็ไม่เคยออกมาปฏิเสธถูกไหมครับ
อืม อืม
ผมโทรไปเขาก็ไม่รับสายนะครับ
อืม
ผมก็เลยผมก็ไม่รู้ว่าคือคือมันเป็นผมคิดว่าเป็นความรับผิดชอบเป็นหน้าที่ของบุคคลที่มีลายเซ็นอยู่ในเอกสารฉบับนี้ต้องออกมาชี้แจงและยืนยันว่าตกลงเนี่ยได้เซ็นรับรองในข้อความที่เป็นแบบนี้และได้ส่งเอกสารฉบับนี้ถึงนายกรัฐมนตรีหรือไม่
อืม อืม อ่า
ในข้อเท็จจริงผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมทราบเท่าที่มีคนรายงานผมเท่าที่คนโทรมาเท่าที่คนประกาศ
อืมอืม ครับ
นะครับ
อืม
ผมว่าบุคคลเหล่านี้ต้องต้องต้องชี้แจงครับมีในในนั้นในนั้นยังมีอีกหลายคนนะครับ
อ่ะ อืม
ในนั้นยังมีหลายคนครับคุณคุณธนกรก็อยู่ในนั้นด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่
ครับก็ต้องชี้แจงครับว่าคืออะไร
อ่าผมผมเลยอย่างนี้คุณขิง
มันคืออะไร แล้วเซ็นอะไร
ฮะอ่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพยายามจะตรวจสอบคุณสุชาติถามดูว่าคุณสุชาติทำหรือเปล่าเอกสารนี้เซ็นจริงไหมอะไรให้ความเป็นธรรมนะถูกไหม
ครับ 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 ถูกต้องครับให้ความเป็นธรรมครับก็ผมผมผมยังไม่ได้กล่าวหาผมตั้งข้อสงสัยผมคิดว่าเป็นก็เขามีสิทธิ์ในการชี้แจงครับแค่นั้นเองครับ
อ่า อ่า อืมอืม อ่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้พอเอกสารที่หลุดออกมาโทรหาคุณสุชาติไหม
ผมก่อนหน้านี้ผมโทรหาคุณสุชาติตั้งแต่มีมีข่าวก่อนหน้านี้แล้วครับ
อืม
ตั้งแต่มีข่าวทานข้าวแล้วก็มีสสหลายท่านออกมาปฏิเสธแล้ว
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นคุณจิรวุฒิสิงโตทองท่านธนกรคุณสาตาอะไรออกมาปฏิเสธหมดเนี่ย
ใช่ ใช่
ผมก็พยายามโทรไปไปหาคุณสุชาติผมอยากรู้ว่าคือเกิดอะไรขึ้นเพราะเดิมทีปกติเราก็คุยกันได้
เออ อืม ครับ
นะครับปกติคุณสุชาติกับผมได้คุยกันตลอด
อืม
อยู่แล้วแต่ช่วงหลังเนี่ยมันพอมีข่าวมันอาจจะห่างเหินกันไปบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเพราะต่างคนต่างยุ่ง
ฮะ อืม
แต่พอผมเห็นมีปัญหาปุ๊บเห็นมีข่าวปุ๊บผมรีบโทรไปแต่แกไม่รับสายผม
อืมอืม
อืม
อ่ะทีนี้
แกไม่รับสายผม
อ่าผมเห็นตัวละครบางท่านน่าสนใจอย่างอดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเนี่ยได้คุยกับท่านไหมคุณพิมพ์พัฒนาวิชัยกุลเนี่ย
ผมเห็นท่านเอ่อผมยังไม่ได้คุยเพราะว่าผมคุยกับคุณลูกหมีคุยกับทางสสชุมพรเขาบอกเขาก็คุยกับทางพยายามติดต่อท่านพิมพ์พัฒนาอยู่ครับ
อืม ครับ เออ เอากุ
ใช่ครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนกลางคืนนะครับพี่ยุทธ
อืม อืม
พอแล้วก็กำลังโทรเช็คกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
บางคนก็คุยเสร็จก็ยังงงๆอยู่แต่ว่ายังไม่กล้าออกมาโพสต์หรือว่ากล้าอะไรมันเป็นธรรมดาเขากังวลนะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันก็ซีเรียสอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม อืม อ่าเกรงเกี่ยวกับเรื่องลายเซ็นมันจะเป็นอะไรยังไงมีผลหรือเปล่า
ถ้ามีการปลอมแปลงเอกสารแล้วไปส่งถึงระดับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลังผมว่า
อืม
สุ่มเสี่ยงมากนะครับแต่อย่างที่บอกเนี่ยตอนนี้มันพบข้อพิรุธในเอกสารหลายหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
ความย้อนแย้งในส่วนของเนื้อหากับบุคคลที่เซ็นเรื่องของลักษณะลายเซ็น
อืม อืม
ที่มันแปลกๆนะครับแล้วก็ไม่ตรงกับลายเซ็นที่ใช้ในเอกสารที่เป็นราชการ
เออ อืม อืม
นะครับหรือการที่ออกหลายคนออกมาปฏิเสธว่า
ครับ
ไม่เคยได้เซ็นรับรองในข้อความที่เป็นแบบนี้เนี่ย
อืม
คือคือแค่นี้ผมว่ามันก็ผิดแล้วนะครับแค่นี้ก็ปลอมแล้วนะครับ
อืม ครับครับตอนนี้ถามตรงๆ
ครับ
ปัญหาในพรรคเนี่ยมันเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยคุณสุชาติก็ชัดเจนในท่าทีถูกไหม ที่เขาแสดงออกก่อนหน้า อ่าขณะที่มันมัน
ผมผมยังไม่คิดว่าเขา
มันเป็นยังไง
ผมผมยังไม่คิดว่าเขาชัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ฮะ
ผมผมคิดว่าต้องให้โอกาสเขาในการชี้แจงในการพูดว่าหนึ่งเอ่อเซ็นแบบนี้จริงไหมต้องการปลด
อืม ไม่ไม่ผมผมหมายถึงท่าทีที่
ตัวเองออกจากรัฐมนตรีเพราะปัญหาจริงไหมครับ
ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพรรครวมไทยสร้างชาติ อ่าถึงขนาดที่บอกว่าวันหนึ่งจะมีคนไปกับเขาเนี่ยมีเท่าไหร่ให้รอดูกันแล้วกันถูกไหม
ค่ะ
อ่าท่าทีที่มีความเห็นต่างกันชัดเจนเนี่ยไม่ได้หมายถึงหนังสือนี้เพราะคุณสุชาติก็ยังไม่ได้ confirm ถูกไหม
พี่ยุทธครับพี่คุณไบร์ทครับ ผม เข้าใจเข้าใจแต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเอาเอาจริงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม ฮะ
ไปถามคนในพรรคได้เลยในวงการได้เลยว่าผมเนี่ยใกล้ชิดกับสสทำงานใกล้ชิดกับสสในพรรคมาก
อืม อืม
ผมเนี่ยลงทุนผมยังเป็นสสในสภาอยู่นะครับรวมกับเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ ใช่
ทุกวันพุธที่มีประชุมสภาเนี่ย
อืม
ผมย้ายกระทรวงไปอยู่ที่สภาเลย
อืม
นะครับไปเซ็นเอกสารไปประชุมที่สภาเพื่อจะได้เจอกับสสของพรรค
อืม
แล้วทุกคนก็รู้ว่ามีการพูดคุยกันอยู่
อืม
ถ้าเป็นการพูดคุยกันในเรื่องการทำงานหรือเป็นการปรับจูนกันในเรื่องทิศทางของพรรค
อืม ครับ
ในการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานให้ดีขึ้นเนี่ยเรายินดีรับฟังเลยยินดีแก้ไขเลยครับ
อืม
แต่บางเรื่องที่เป็นจุดยืนของพรรคเนี่ย เช่นมารวมตัวกัน ต่อรองแล้วก็เป็นเรื่องการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์นะครับหรือเป็นการให้
อืม
ต้องอ่อนข้อให้กับทุนเทาหรือทุนที่ทำอะไรผิดกฎหมายแบบนี้มันทำไม่ได้จริงๆครับ
อืม
ที่ผมถึงพูดนะครับว่าคนอย่างผมเนี่ยยอมหักไม่ยอมงอไง
ไม่มันมีใครมา
บางทีเราก็ทำไม่ได้
มันมีใครที่ส่งสัญญาณในพรรคคุณมาต่อรองคุณเรื่องที่คุณทำเนินการเหรอกับทุนเทาอ่ะ
มีครับ
หืม
อืม
มีครับมีคนในพรรคครับ
อืม
แล้วมีข่าวว่ามีการไปวิ่งกับคนในพรรคด้วยครับ แล้วมีข่าวว่าเที่ยวนี้ก็มีการลงขันกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะพอผมยกยกเลิกเตา ไอ เอฟ หลายบริษัทวันนี้ไม่ใช่แค่ยกเลิกเตา ไอ เอฟ สุ่มเสี่ยงที่จะถูกเพิกถอนใบอนุญาต
อืม
โรงงานถาวรไม่สามารถประกอบกิจการบางบริษัทเช่นซินเกอร์หยวนเนี่ยที่เราได้ยินมาหลายคนบอกไปถึงไหนไปถึงถึงไหน
อืม อืม อืม
ถูกตั้งข้อหาทั้งหมด หนึ่งพัน กับอีกสิบหก คดีครับ
อืมอืมอืม
ผมไม่ยอมครับบริษัท ไอ ที เอ็น ที Waste Management ที่พูดในสภาวันก่อนเนี่ย
อืม
หลายคนคิดว่าละเลยปรากฏว่าปิดแล้วปิดอีกปิดแล้วปิดอีกแล้วก็ดำเนินคดีส่งให้
อืม
ดี เอส ไอ ครับมีการฝากขังเจ้าของไปเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
ผมก็ทำหนักจริงอะครับถ้าเขาจะไปซื้อเตาใหม่ลงทุนเตาใหม่ใช้เงินพันกว่าล้านมีทั้งหมดสิบเอ็ดบริษัท
อืม
คูณกันไปสิครับ
หมายถึงมีทุนเทาเนี่ยมาวิ่งเต้นล็อบบี้ผ่านสสพรรค
มาฆ่าผมไม่ง่ายกว่าแล้วครับ
ให้หยุดคุณขิงหรือไม่งั้นก็เอาคุณขิงออกไปอย่างนั้นเหรอ
ผมได้ข่าวมาว่าได้ข่าวมาว่าไอ้กระบวนการเหล่านี้มีการลงขันมาวิ่งเต้นกับคนภายในพรรคผมด้วย
อืม
แล้วก็เพราะเขารู้ว่าแทงจากข้างนอกเนี่ย มันไม่สำเร็จมันไม่เจ็บไง
อืม
เขารู้ว่าถ้าแทงจากข้างในเนี่ยคือเผาบ้านเนี่ย
อืม
นะครับเลื่อยคานจากข้างในเนี่ย
อืม
นะครับอ่ามันแหมพวกนี้ทำตึกสตงถล่มมาแล้วอะครับ
อืมอืม
เขาเขาเขารู้ว่าเวลามันจะพังเนี่ยมันพังจากข้างใน
อืม
อืม
เขารู้ผมก็ต้องยอมรับเขารู้ว่าจุดอ่อนของผมอยู่ที่ไหน
อืม อืม
นะครับแล้วสสหลายคนในพรรคจริงๆผมรักมากผูกพันมากเราสู้กันมานะครับแค่ภาพแบบนี้ปรากฏมามันก็สะเทือนใจแต่ก็ดีที่หลายคนออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงแล้วผมก็หวังว่ามันไม่เป็นความจริงเพราะผมก็ต้องตั้งข้อสงสัยว่า
อืม ถามตรงๆอืม
มันมันจะสามารถผูกโยงไปถึงกระบวนการที่พยายามปลุกปั่นข่าวสร้างความแตกแยกสร้างปัญหาแต่จริงๆแล้วเจตนาก็คือพยายามที่จะฆ่าผมหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่ฆ่าทางจริงก็ได้แต่ฆ่าทางการเมือง
อืม
หรือไม่อันนี้ผมว่าก็เป็นสิ่งที่สังคมก็ต้อง
อืม
พิจารณานะครับ
อืมอืม
ผมผมผมทำทุกอย่างเนี่ยผมสื่อสารพูดคุยอย่างเปิดเผยครับ
อืมอืม
ทั้งหมดคนที่ตัดสินคือให้ให้สังคมเป็นคนตัดสินครับ
ครับ อ่าในพรรคเนี่ยฝั่งที่อยู่กับคุณสุชาติอันนี้ไม่ได้หมายถึงหนังสือนี้นะหนังสือนี้เดี๋ยวต้องรอ confirm ก่อน หมายถึงฝั่งที่เลือกที่คุณสุชาติไปไหนไปด้วยเนี่ยที่แกบอกมีอุดมการณ์เดียวกันกำลังดูอยู่เนี่ย กับฝั่งของเดิมเนี่ยก็หมายถึงคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคคุณเอกนัฏพร้อมพันธุ์เนี่ย สัดส่วนมันเป็นยังไงเอาตรงๆตอนนี้
ผมไม่นับตัวเลขครับผมไม่ใช้วิธีมานับตัวเลขว่าเป็นฝั่งใครฝั่งใครนี่คือทำแบบนี้คือต้นตอของความแตกแยกในพรรคผมพูดกับสสผมทุกคน
อืม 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 อืม
ผมตำแหน่งผมเป็นเลขาธิการพรรคผมดูแลสสทั้งหมดสามสิบหกคน
อืม อืม
ถึงแม้บางคนเนี่ยนะฮะไปถามคนอย่างพี่เป้าท่านสสจิรวุฒิสิงโตทองสสชลบุรีซึ่งหลายคนมองว่าเป็นคนบุคคลที่ใกล้กับพี่เฮงนะครับ
อืมอืม ครับ อืม
รายการลองโทรไปถามสิครับว่ารู้สึกยังไงกับเลขาขิง
อืม อืม
ผมตราบใดที่ผมเป็นเลขาพรรคตราบใดที่เป็นสสของพรรคตราบใดที่เป็นสมาชิกพรรคเนี่ย
อืม
ผมให้ความเป็นธรรมดูแลหมดทุกคนในใจผมไม่มีฝั่งไหนฝั่งใครไม่มีมุ้งในใจผมไม่มีครับ
อืม ครับ
ผมมีสามสิบหกคนสำหรับผมรวมไทยสร้างชาติมีสามสิบหกคนเสมอครับ
ครับ
อืม
แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงคุณเอกนัฏหมายถึงในพรรคเนี่ย
ก็ผมผมผมอย่างนี้พี่ยุทธฮะคือคือผมก็ปัญหาการเมืองก็ต้องแก้ด้วยการเมือง
อืม
นะครับและนี่เป็นเรื่องภายในพรรค
อืม
นะครับผมก็ยืนยันว่าเอ่อผมผมมั่นใจว่าผมเราสามารถจัดการได้แล้วก็ไม่กระทบกับเสถียรภาพรัฐบาลด้วยเพราะยังไงเนี่ยทุกครั้งก็ก็เห็นว่าเวลามีการโหวตมีการอะไรเนี่ยสสทุกคนให้ความร่วมมือหมดไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็ภายในพรรคเนี่ยผมว่าก็ต้องมีการก็ต้องสื่อสารกันพูดคุยกันอาจจะต้องมากขึ้น
อืม
แล้วผมบอกแล้วว่าอะไรที่เราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นได้พวกผมยินดีในฐานะผู้บริหารพรรคนะครับอะไรที่อย่างเช่นถ้าคนบอกว่าที่ผ่านมารู้สึกห่างเหินรู้สึกไม่มีส่วนร่วมรู้สึกอะไรเรายินดีพูดคุยปรับปรับเปลี่ยนนะครับ
อ่าหัวหน้าพรรคเข้าถึงยากอย่างง้นอย่างนี้เพราะคุณพีรพันธ์ไม่ได้เป็นสสถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับท่านพีรพันธ์ไม่ได้เป็นสสครับ
อ่าข้อครหาคือหัวหน้าพรรคเข้าถึงยากถึงเวลาก็เจอเสือก็หลีกเลี่ยงไม่ไปชี้แจงข้อกล่าวหาปปชอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคุณเอกนัฏ
อ่าก็ต้องผมว่าก็ต้องมีการปรับตัวกันนะครับแต่จริงๆอ่ะผมก็ถามสสเหล่านี้ว่า
อืม
พี่พี่จะไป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 คุยกับพี่พี่จะไปคุยกับหัวหน้ากับพี่ตุ๋ยทำไมพี่ก็คุยกับผมได้อยู่แล้ว
อืมอืม
<laughs> มันก็เป็นหน้าที่ของเลขาพรรคไหมครับ
อืมอืม
แบบนี้ผมก็ รู้สึกว่าผมทำหน้าที่ไม่ดีนะเพราะว่าผมมันเป็นหน้าที่ของผมเลขาพรรคในการที่ต้องปรับจูนเคลียร์ใจกับทุกคน
อืม อืม
ผมผมก็ยินดียอมรับถ้าผมทำตรงนี้บกพร่องไป
อืม
ผมไม่ใช่คนดื้อนะครับถ้าเรื่องที่อยู่ในหลักการเนี่ยมันถูกต้องเนี่ยเรื่องแบบนี้ผมผมยินดีรับฟังเลยแล้วอยากให้ทำอะไรให้ดีขึ้นเนี่ยผมยินดีเลยครับ
อืม อืม อืมอืม
ยินดีเลยครับ
อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ก็จะไปตรวจสอบก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นถูกไหมข้อที่หนึ่งเลยเนี่ย
ถูกต้องครับเพราะในในที่สุดเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยว่าตกลงเนี่ยข้อเท็จจริงเบื้องหลังเอกสารฉบับนี้คืออะไรและเจตนาของคนที่ปล่อยข่าวมาคืออะไรและในที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ไอ้ข่าวลือที่ปรากฏเนี่ยมันมาผสมลงกับสิ่งเหล่านี้พอดีเนี่ยมันเหมือนเป็นกระบวนการอยู่ที่จะสร้างภาพว่ามันมีความแตกแยกภายในพรรคเนี่ยเรื่องลึกหนาบางจริงๆแล้วเป็นยังไงสสหลายคนยกเว้นท่านสุชาติเนี่ยจริงๆก็ยังคุยกับผมอยู่เลยนะครับท่านสสจิรวุฒิ
อืม อืม อืม
สสชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์นะฮะที่ใกล้ชิดกับพี่ก็ยังโทรคุยกันอยู่คุยเล่นกันอยู่ด้วยซ้ำไม่มีอะไรอยู่ดีๆก็เอกสารฉบับนี้โผล่มาผมก็ช็อกสิครับ
อืม คุณพิชารัตน์ได้คุยไหมสสพิชารัตน์
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เอ่อไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยครับ
อืมอืมเพราะว่าก็เห็นไปปรากฏกับคุณสุชาติบ่อยครั้งเท่าที่ผมถามขึ้นมานะ
ไม่ได้คุย อ๋อครับ
เออ
ก็
แต่ในรายชื่อเนี่ยหลายคนคุยกันเป็นประจำไม่น่าจะใช่เลยและหลายคนโทรมาปฏิเสธแล้วถูกไหม
<laughs> วันนี้ไม่ได้คุย ใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
อ่า อ่าไอ้ที่บอกก่อนหน้านี้ว่าจะให้เลือกเลยว่าจะไปรวมไทยสร้างชาติต่อแล้วปรับครม.หรือ
ใช่ครับ
อ่าถ้าอย่างนั้น อ่าคนส่วนใหญ่ในพรรคจะออกไปอยู่กับพรรคโอกาสใหม่โอกาสไทยโอกาสใหม่
โอกาสใหม่โอกาสใหม่ค่ะ
แล้วให้นายกพรรคเพื่อไทยดีดอารมณ์ไทยสร้างชาติเป็นฝ่ายค้านเพราะโอกาสใหม่จะมีสัดส่วนสูงกว่า
ครับ
และเอาโอกาสใหม่รัฐบาลเคยได้ยินไหม
ครับ โอ้โหไปหลายช็อตจังเอาเอาทีละช็อต
ฮะ
ก่อนก่อนหน้ามีปรากฏภาพกินข้าวแล้วบอกว่าเป็นการคุยกันจะย้ายพรรค
อ่า ครับ
ช็อตนั้นเนี่ยสสที่ปรากฏอยู่ในภาพเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือมีการไปปั่นจนตัวเลขเกินจริงอันที่สองคนที่อยู่ในภาพหลายคนเนี่ยที่ผมพูดชื่อมาก่อนหน้าท่านสสจิรวุฒิท่านสสธนกรสสสัตตาทุกคนเนี่ยออกมาปฏิเสธว่า
อืม คุณธนกร อืม
ในการพูดคุยกันไม่ได้พูดถึงเรื่องการย้ายพรรคนี้เขาปฏิเสธชัดเจนยังยืนยันด้วยซ้ำว่าอยู่กับรวมไทยสร้างชาตินั่นคือช็อตที่เรื่องของการย้ายพรรค
อืมอืม อืมอืม ครับ
นะครับส่วนเรื่องนี้ว่ามีการรวบรวมรวมตัวกันเซ็นชื่อเสนอชื่อต่อนายกเพื่อที่จะ
เออ
ขอปลดรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยด้วยเหตุเรื่องความรู้ความสามารถขาดจริยธรรมแบบนี้
อืม อืม
ตามตามข้อความในจดหมายเนี่ยจริงหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปแต่
อืม
มันผมมันมีมันมีความไม่จริงเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม
<laughs> ผมก็คิดว่าไม่จริงจุดหนึ่งมันก็น่าจะแปลว่าที่เหลือมันก็ไม่น่าจะหมายถึงว่าภาพใหญ่มันก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะเพราะอย่างน้อยสามลายเซ็นสี่ลายเซ็นเผลอๆตอนนี้ไปห้าไปหกก็ทยอยทยอยประกาศกันออกมามันก็ไม่ใช่แล้ว
เออ อืมอืม อืมอืม
มันก็ไม่ใช่แล้วแล้วเนื้อความก็ย้อนแย้งแล้วลายเซ็นที่มีอยู่หลายคนเขาก็ไม่ใช่นักโพสอะฮะ
อ่าคือ อืม
เขาไม่ได้ออกมาชี้แจงแบบด้วยการโพสเนี่ยแต่ลายเซ็นมันแปลกมันเป็นตัวอักษรย่อตัวเดียวเนี่ยมันคืออะไร
อืม อืมอืม อ่าปัญหาตอนนี้คือถ้ามองในแง่เสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยคือพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีปัญหาแล้วแหละต้องปฏิเสธปฏิเสธไม่ได้ถูกไหม
นะครับ
มากน้อย
อืมไม่ไม่ไม่ใช่ครับเราเราต้องแยกระหว่างปัญหาเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลกับปัญหาภายในพรรคนะครับ
อืม อืม
เรื่องในบ้านก็ให้จัดการกันในบ้านครับแค่นั้นเองครับ
อืม อืม
เราก็มีกลไกของเราในบ้านครับ
อืม
เราก็มีกลไกที่จะรับฟังสสมีกลไกที่จะกำหนดทิศทางของพรรคมีการประชุมร่วมกับสมาชิกพรรคมีการ
อืม อืม
ตัดสินใจโดยกรรมการบริหารพรรคเรามีกลไกในพรรคสำหรับการจัดการเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วครับ
อืม อืมอืมอ่ะ
ส่วนส่วนทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องกระทบต่อเสถียรภาพรัฐบาล
อืม
แล้วข้อสังเกตหนึ่งนะครับพี่ยุทธดูดีๆสิครับ
ฮะ
เขาเขาบอกผมว่าไม่มีความรู้ความสามารถไม่ขาดจริยธรรมไม่ปลดรัฐมนตรีของรวมไทยสร้างชาติทั้งหมดแต่เขาไม่ได้พูดถึงพรรคอื่นเลยนะครับเขาไม่ได้พูดถึงท่านนายกถึงรัฐมนตรีของเพื่อไทยหรือรัฐมนตรีภูมิใจไทยเขาไม่ได้มีข้อสงสัยตรงนั้นคืออันนี้มันมันก็เป็นปัญหาภายในจริงๆถูกไหมครับไม่ว่าจะจบลงยังไงมันก็ไม่กระทบกับเสถียรภาพของรัฐบาลอยู่แล้ว
เออ ครับ ใช่ใช่ ฮะ อืม อ่าใช่เพราะว่า
ถ้าเอกสารฉบับนี้จริงมันก็ไม่กระทบเขาไม่ได้ยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรี
ต่อให้เขาแตกกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็สนับสนุนรัฐบาลอยู่ อืม
<laughs> ใช่ไหมครับ
ฮะ อ่าต่อให้มีแตกกันยังไงหมายถึงว่าแตกกันจริงๆนะทั้งสองฝ่ายยังสนับสนุนรัฐบาลอยู่ไม่กระทบเสถียรภาพแน่ๆมันก็เป็นปัญหาภายในแล้วมันจะแก้ได้ไหมเนี่ยคุณเอกนัฏ
ครับ ผมผม ถูกต้องครับถ้าเอกสารฉบับนี้จริงเขามีความรู้สึกแบบนี้จริงก็มากสุดก็เป็นปัญหาภายในที่ต้องไปจัดการแก้ไขกันครับ
อืม ครับครับอ่ะเดี๋ยวตามดูกันต่อเดี๋ยวรีบไปโทรศัพท์เช็คคุณเอกคุณเอกนัฏ
ได้ผมกำลังจะไปพบกับเกษตรกรชาวไร่อ้อยครับแล้วก็มีประชุมครม.เช้านี้ต้องเจอกับท่านนายกพอดีด้วยครับ
อ๋อ ได้ครับขอบคุณครับคุณเอก
ค่ะ
ครับขอบขอบ
นัฏครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเอกนัฏพร้อมพันธุ์เลขาธิการรวมไทยสร้างชาติรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
ค่ะ
อ่าทีมงานไล่เช็คเลยให้ ขยันไหม ฮะ
โทรหาแต่ละท่านใช่ไหม
คุณสุชาติก่อนเลยเนี่ย
อา
ถ้าคุณสุชาติบอกไม่ใช่มันจบเลย มันแปลว่ามือที่สามถูกไหม
ค่ะ
เออ
แต่ถ้าดูจากลายเซ็นแล้วลายเซ็นท่านก็ไม่เหมือนน่ะค่ะใช่ไหม
มันก็ไม่เหมือน เออ เอาเพราะถ้าคุณสุชาติบอกไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องเลยอะไรมันก็จบเลยถูกไหม
ค่ะ
เออ อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมก่อน ไหนเดี๋ยวดูตรงนี้นิด อ่าท่านผู้ชม
อืม
เข้าเร็วก็ว่าเร็วเลยเพราะนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีใช่ไหม
ใช่ วันนี้ประชุมครมค่ะ
อืม